ศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านมะม่วงส่งออกมงคลธรรมนิมิตรมีองค์ความรู้การทำฮอร์โมนไข่เพื่อใช้กับพื้นที่การเกษตรโดยคุณสุนทรสมาธิมงคลที่มีวิธีการทำที่ง่ายและมีคุณภาพดี วันนี้เรานำตัวอย่างขั้นตอนการทำฮอร์โมนไข่มาฝากกันค่ะ อันดับแรกต้องเตรียมอุปกรณ์และส่วนผสมดังนี้ค่ะ เตรียมไข่ไก่ สองร้อย ฟอง กากน้ำตาล ยี่สิบ ลิตร นมสด ยี่สิบ กิโลกรัม ลูกแป้งข้าวหมาก สอง ลูก นมเปรี้ยว สอง ขวด ซึ่งสัดส่วนต้องตรงตามที่บอกมานะคะ เพราะว่าถ้าผิดส่วนไปนะคะ อาจจะทำให้พืชผลเกิดความเสียหายได้ค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ขั้นแรกนำไข่มาตอกใส่ถังสะอาดที่เตรียมไว้ แล้วนำไข่มากรองด้วยผ้ามุ้ง และรีดไข่ให้แตก ส่วนเปลือกไข่นะคะ นำไปบดให้ละเอียดแล้วก็นำมาเทใส่ในถังไข่ที่เตรียมไว้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็นำกากน้ำตาลเทลงถัง ตามด้วยนมสด ลูกแป้งข้าวหมากและนมเปรี้ยวมาผสมเข้าด้วยกันค่ะ แล้วนำส่วนผสมทั้งหมดมาหมักรวมกันในถังที่สะอาด เมื่อนำมาใส่ในถังแล้วก็ต้องหมั่นคนทุกวันนะคะ วันละสองครั้งเช้าเย็น เมื่อครบ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันเราก็สามารถนำน้ำฮอร์โมนไข่มาใช้ได้เลยค่ะ สำหรับส่วนประกอบทั้งหมดนี้นะคะ เมื่อผสมออกมาแล้วก็จะได้ฮอร์โมนประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ลิตรค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่ฮอร์โมนเกิดแห้งนะคะ ให้ใช้น้ำมะพร้าวเติมลงไปในถังแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ สำหรับการใช้ประโยชน์จากฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่เนี่ยเป็นธาตุอาหารที่พืชสามารถนำมาใช้ได้ทันทีนะคะ โดยสามารถใช้ฉีดพ่นได้กับไม้ผลทุกชนิด จะทำให้ออกดอกดี ติดลูกดกและมีคุณภาพดีด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังใช้ได้ในนาข้าว โดยใช้แทนฮอร์โมนข้าวนะคะ ฉีดได้ตั้งแต่หว่านข้าวได้ ยี่สิบห้า วันขึ้นไป ก็จะทำให้ต้นข้าวต้านทานโรคได้ดีค่ะ สำหรับพืชผักไม้ดอกหรือไม้ประดับนะคะ ก็จะช่วยให้พืชผักโตไว ออกดอกดีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะได้ฮอร์โมนไข่มาใช้ในการบำรุงผลผลิตทางการเกษตรกันได้ให้มีประสิทธิภาพแล้วค่ะ